ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม มาพบกันช่วงเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ก็มี วัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ชม ตามสไตล์นะครับ แบบสบายๆสไตล์บ้านๆนะครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเพื่อนๆ เป็นพระเกจิ ดังทางภาคเหนือนะครับพื้นเพของท่านก็เป็นคนจังหวัดลำพูนนะครับผม เป็นชาวจังหวัดลำพูน ก็มีประวัติย่อๆของท่านนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ปีเกิดของท่านก็ไล่เลี่ยกันกับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ แล้วลองมา ชมเนื้อหากันสักนิดนะครับเนื้อหาว่าเนื้อหาเป็นยังไง ดูความคมนะครับเพื่อนๆความคมของเหรียญนะครับ ด้านข้างมุมซ้ายก็จะเขียนว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ซึ่งก็เป็นพระเกจิ เบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของจัง ทางภาคเหนือนะครับ ที่ ผู้คนให้ความเคารพศรัทธานะครับ เหรียญนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญปั๊มหรือว่าเป็นเหรียญ หล่อนะครับไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับพศก็มีอยู่แค่ เลขสามตัวนะครับเพื่อนๆมีเลขแค่เลขติดแค่เลขสามตัวนะครับ อย่างที่เห็นนะครับตามที่เห็นนี่ครับ ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด วัดพระเจ้าเมงรายเจ็ดร้อยปีนะครับเพื่อนๆ ท่านก็มรณภาพเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับเพื่อนๆ สิริอายุก็ประมาณ หกสิบเอ็ดปี สามสิบเก้าพรรษานะครับเพื่อนๆ โดยประมาณนะครับ ถ้าหาก ข้อมูลคลาดเคลื่อนก็ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็คือข้อมูลผมศึกษามา เป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ น่าบูชานะครับเป็นเหรียญที่มีความคมชัด สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับชอบก็กดไลค์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มีพระดีๆก็ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ